ใครกำลังมองหาบ้านพร้อมอยู่ โซนหัวทะเลสายฉอใกล้ตลาด OM ไนท์ มีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ เป็นบ้านที่สามารถจอดรถได้ 2 คันพื้นเนี่ยปูคอนกรีตสแตมป์มาให้แล้วทำหลังคาเต็มคันมาให้ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลย ด้านข้างตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือ จะไว้ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้าน หรือจัดเป็นมุมพักผ่อนด้านนอกบ้านก็ได้ค่ะ และจุดเด่นพิเศษคือเขาดีไซน์ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับบ้านด้วย ภายในบ้านเนี่ยเขาจะแบ่งสัดส่วน 2 ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำรวมจะอยู่ฝั่งนี้แล้วอีกห้องนอนหนึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นห้องครัวโซนนั่งเล่นเนี่ยมีพื้นที่กว้างเลยค่ะ วางโซฟาตัวใหญ่ ๆ ได้แล้วฝั่งเนี้ยวางทีวีทำฝ้าหลุมพร้อมติดไฟเปลี่ยนสีได้มาให้ มีหน้าต่างมาให้รอบด้าน ห้องนอนใหญ่จะอยู่โซนหน้าบ้าน เขามีห้องน้ำในตัว พื้นเนี่ยปูด้วย SPC สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบตู้โต๊ะเตียง มีหน้าต่างมาให้ 1 บานพร้อมกับช่องแสง ห้องครัวแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน ดีไซน์สไตล์มินิมอลทำเคาน์เตอร์ครัวพร้อมซิงค์ล้างจาน เชื่อมต่อกับโซนหลังบ้าน ปิดท้ายที่ห้องน้ำฟังก์ชันการใช้งานครบ กระจกเขาใส่ไฟ LED มาให้ แล้วสุขภัณฑ์ที่นี่เขาใช้ American Standard ทั้งอ่างล้างหน้าชักโครกพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่น ปูกระเบื้องให้จรดเพดานเลยค่ะ ใครสนใจบ้านโซนหัวทะเลสายฉอหลังนี้ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บ้านบ้านโคราชเลยค่ะ หรืออยากชมบ้านจริง นัดหมายล่วงหน้าเข้ามาได้เลยนะคะ